ดับเบิลยู ดี ครับผม เป็น เครื่องยนต์สี่สูบนะครับ สี่สูบตั้ง Direct Injection นะครับระบายความร้อนด้วยน้ำครับผม ส่วนปริมาณกระบอกสูบนะครับสองร้อยเอ่อสองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ซีซีนะครับผมเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้โอ้เกียร์สองคือเร็วแต่ว่าเกียร์ได้นี่ อู้ สามบ่ อู้ โอ้เกียร์สามครับผม โอ้ โอ้เกียร์สามก็ไถได้นะครับแต่ว่าโอ้ย สัตว์เสียไว้ครับเพื่อนเหรอ ไว้เสีย โอ้ ไว้เสีย
โอ้ยเสียนรถบ่เป็นเสียนรถไถเด้อแนว
ล่างหนึ่งล่างหนึ่งเอ้า สุดยอดครับสุดยอด โอ้ เออ ลูกครับลูกครับ เออ เยสซี่ แอนแข่งขนาดปะ ห้าสิบตียิงสีด้วยเนี่ย อ่ะครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับเอาเดี๋ยวมาดูกันอีกคลิปครับโอ้ข้าวโพดใช่ไหม เรียกปลูกข้าวเดียวคืองามเร็ว ข้าวโพดสร้างศูนย์ครับนี่บ้านสร้างศูนย์ เสียเกาหลีครับผม สุดยอด มาดูเกษตรครับ เอาปลูกยังนี่ ปลูกไว้บ่ โอ้ อะ
ไอ้ไว้กันดิบบ่ได้นั่น
เออไปรถใหม่ครับผมอู้
เออเลิกเด้อ
อู้เลือกดีเนาะ
เลิกดีแล้ว
โอ
อันใหม่เด้
้ โอ้บ่เนี่ย
ไปซื่นบ่
โอ้ไทยเลือกดีครับ
ใส่เกียร์สองไทยบอกป่ะ
เกียร์สอง
โอ้นวลดีของมันอยู่เนาะ
อืมพันหก
ไอ้รอบมาสองรอบ
ลองกว่างครับโอ้ แดงแดงดูใบ เอาปลูกที่ตอนใดไว้ โอ้ ดูมันครับ บ้าน บ้านเสียกล่องครับสร้างศูนย์ อู้ เมืองมันเพิ่นครับ หน้าแดงเขาเจิมรถแต่เช้าแล้วครับ ผม ไปเล่นน้ำข้าวหนึ่งมาเช้า ผมว่าสิมาลองรถครับเลยมาถ่ายเบิ่ง ห้าสิบเอ่อห้าสิบศูนย์แปด เดี๋ยวมาเล่าสเปคให้ฟังกันหน่อยครับผม ตัวนี้ผมว่าเข้าดีอยู่นะ แต่ว่าดินมันค่อนข้างก็จะไถง่ายอยู่ครับมันดินทรายครับ ทรายขาว แล้วแทรกเตอร์ แอล ห้าสิบศูนย์แปด ตัวนี้เป็น เอส พี ครับผมตัวใหม่ ล่าสุด ระบบขับเคลื่อน สี่ ดับเบิลยู ดี ครับผม เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ สี่สูบตั้ง Direct Injection นะครับระบายความร้อนด้วยน้ำครับผม ส่วนปริมาณกระบอกสูบนะครับสอง สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ซีซีนะครับผม
รับหนึ่งรับหนึ่งรับหนึ่งรับสอง
<laughs> ไปไป นานออกข้องละ <laughs> อ่าความกว้างครับ
สองครับสองครับ
<laughs>
สองนะครับสองสอง
เกียร์สองบ่
รับหนึ่งครับสองเลย
เออจัดซับสองครับอ่าเสียแดงบอกซับสอง <laughs> โอ้ เร็วครับท่านผู้ชม เร็วเร็วครับ แรงม้าสูงสุดห้าสิบแรงม้าครับ รถรุ่นนี้ แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยห้าจุดศูนย์ นิวตันเมตรนะครับ ที่ สองพันเจ็ดร้อย รอบต่อนาทีครับผม ครับเกียร์หลักจำนวนเกียร์นะครับ Constant Mate ครับผมเดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังแปดเกียร์นะครับ เกียร์เปลี่ยนทิศทาง Synchro Shuttle นะครับ เปลี่ยนไม่ต้องหยุดรถครับผมสามารถทำงานได้ โดยไม่ต้องหยุดรถเนาะ ส่วนระบบพวงมาลัยนะครับเป็นไฮดรอลิกสมบูรณ์แบบนะครับ ระบบคลัตช์ชนิดแห้งแผ่นเดียวครับผม เดี๋ยวมาดูอีก ไฟสีรองเจ้าของให้สีรองเองครับปะเนี่ยสร้างศูนย์เสียกล่องครับ เสียเกาหลี ระบบเบรกนะครับเป็นแบบจานนะครับจานเบรกแช่ในน้ำมันนะครับผม ระบบขับเคลื่อนล้อหน้าเฟืองเฉียงนะครับ ทั้งระบบและเฟืองจักรวาล นะครับผมตัวนี้น่าจะเป็นหนึ่งไฮนะครับ สร้างศูนย์เท่าไหร่ ระบบไฮดรอลิกนะครับ พี ที โอ ระบบควบคุม แขนยกนะครับควบคุมตำแหน่ง แขนยกอุปกรณ์สามจุดครับผมมาตรฐาน เอส เอ อี เบอร์หนึ่ง อัตราการไหลน้ำมันไฮดรอลิก สาม สามสิบจุดห้า ลิตรต่อนาทีครับผม น้ำหนักยกสูงสุดที่ปลายแขนยกนะครับ หนึ่งพันสามร้อย กิโลครับพี่น้อง ส่วนในเรื่องของความเร็วรอบ พี ที โอ นะครับ ในเกียร์หนึ่งหรือว่ารอบที่ห้าร้อยสี่สิบนะครับ ก็จะอยู่ที่ สองพันสองร้อยหกสิบแปด รอบต่อนาทีนะครับผม ความเร็วรอบในเกียร์สองนะครับหรือว่ารอบสูงสุดเนาะมันจะมีสองเกียร์นะครับ หรือว่ารอบเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ อยู่ที่ สองพันสามร้อยสี่สิบแปด รอบต่อนาทีนะครับ ครับมาดูส่วนของขนาดมิติเนาะ ขนาดรถนะครับยาว ยาว สามพัน นะครับ สามพันสองร้อย X นะครับผม สามพันสองร้อย X กว้างอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับหรือว่าสูง สองพัน สี่สิบเก้า นะครับ มิลลิเมตรเนาะ ตัวนี้เป็นตีเป็นมิลลิเมตร ขนาดล้อยางนะครับล้อหน้านะครับ ล้อหน้าแปด สิบแปดนิ้วนะครับ ล้อหลังยี่สิบหกครับ ความกว้างช่องหน้านะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิเมตรครับพัน เอ่อพันหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรครับผม โอ้งงแล้วครับ <laughs> ความเร็วเดินหน้านะครับอ่า สองจุดห้า ครับ หรือว่าถึงสอง สองเก้าจุดเจ็ด นะครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ความเร็วถอยหลังอยู่ที่ สองจุดสี่ นะครับถึง สองหกจุดหนึ่ง นะครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ระดับต่ำสุดจากพื้นนะครับ สี่ร้อย มิลลิเมตร ความจุถังน้ำมัน สี่สิบแปด ลิตรนะครับผม ตอนนี้รัศมีเลี้ยวแคบสุดนะครับ สองจุดหกห้า เมตรนะครับ น้ำหนักตัวรถไม่รวมเหล็กถ่วงเนาะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับหรือว่าตัน สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลนะครับ รถใหม่นะครับ รับประกันอยู่ที่หนึ่งปีนะครับหรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงเนาะ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวมาดูการดันกันหน่อย เอียงเนาะ จานคอขึ้นรองแล้วครับ เดี๋ยวมาถามเบิ้งพี่น้อง มาดูกำลังหน่อย อ๋อ ฝั่งนี้ครับยังไม่ได้ไถ มันนี่ งามครับพี่น้องมัน ผมเอาลำมันนำอยู่มาเสา ที่ปลูกมันแหลงครับ นี่ อาจารย์ไรดินครับ เดี๋ยวมาดูรถไถก่อนครับ อันนี้น่าจะไล่เกียร์สอง ธรรมดารถเดิมมันก็จะอืดๆหน่อย ตอนนี้เป็นเกียร์สองครับ ขุดขุดให้เป็นบ่อนะ ขุดให้เป็นบ่อเดี๋ยวจะเลี้ยงปลา
ฮะ
จะเลี้ยงปลา ทำบ่อให้หน่อย
ไม่ได้ยิน
ขุดขุดบ่อให้หน่อยวะ
โอ้
จะเลี้ยงปลาจะเลี้ยงปลา เออ เออ ครับอืม ครับจะพ้องที
เออเห็นยังวะ เห็นยังนั้นมันสูง
เออ เออ
เฮ้ยลูกลูกลูกนับลูกนับ
สั่งจานก็ครับเดี๋ยวสีเหลืองปลาไปกัน
เลี้ยงปลายังเลี้ยงปลาพ่อกูจะไทยเดียว เลี้ยงปลายังเงี้ยหนี ใส่ทมใส่ทม
อ่ะทบไม่เบิ้ลทบไม่เบิ้ล โอ้ว่าจะเลี้ยงปลาครับสั่งศูนย์บ่เลี้ยง วันนี้เป็นต้นไหวครับ ตอนนี้ต้องไปเอ่อเรียกว่า น่าจะไปติดเทอร์โบกำลังเหลือครับ ใส่เทอร์โบครับพี่น้องกำลังกำลังนี่เหลือเฟือครับผม ตอนนี้เขาจูนมาแบบประหยัดน้ำมันนะครับ ใส่ซ้ำนี่แล้วครับพี่น้องรถอยู่ในประกันเนาะ รถอยู่ในประกันก็ ประมาณนี้แหละครับใช้ ใช้เบาๆไปครับ เอาไปแตะต่องเดี๋ยวกันมันสีขาดครับผม อ่ะดันกลับแล้วก็ไถครับผม อันนี้เป็นดินทรายครับ ทรายบานเฮา เอ๊ะได้ดีใจอยู่บ่ ดีใจว่าได้รถไหม
โอเคโอเค
ดีใจได้เสียใจดอกโอ้โหกันสิบ่ได้อยู่ได้เศร้าแล้ว
<laughs>
สิบ่ได้อยู่บ่ได้พักผ่อนคือเก่าล่ะ
เสียใจอยู่ครับติ
เดี๋ยวจะครับขึ้นนี่เป็นหลานมาจาก
<laughs> อ่ะบ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวก็ได้ขึ้น สู้ต่อไป ตัวนี้วาง
เที่ยวของเขาครับเที่ยวของเขา
ยังว่าเขาอ่ะ
เรียกงานเรียกงานเรียกงาน เขากำลังอยู่กันเลย
ก้อนเขาได้เลย <laughs> มาดินเหลืองเลย ถ้ายืนหอดินเหลือง
ใช้ไว้มาเด้อของหนึ่งตาย ใช้ไว้ของ
เล่นกลมเลยวะ
เยอะไปของหนึ่งโอ้
ที่ปลูกยังอีกนี่
นะ
ปลูกยังนี่ ซุ่มไถนี่
ใช้ไปซื้อแล้วลองรถไฟเพิ่น
บ่ โอ้ ไอ้ไปซื้อ ปลูกข้าวโพดอีกตัวเนาะ
ปวดการหดน้ำเอาสมันละ
<laughs> นาเลี้ยงเนาะ
เอาไปปลูกนาพ้นหมดละ
เอาไปเมียนเอาไปปลูกน้ำฝน
อย่างไม่รู้อ่ะยังมันเกี่ยงจังหน่อยมันเราสีแต่สีมันเราจะต้องขับ
รักษาครับวิเอ่อซีนครับส่วนมากจะเป็นซีนรักษาซีน พวกคนพวกอะไรครับไปติดตรงเพลานะครับ เราก็ต้อง มันรักษาครับเพราะมันสิหัวเร็ว รถใหม่ครับมันต้องรักษา <laughs> เดี๋ยวมันสมกับรถใหม่ครับ
ต้นใหม่ล้านหนึ่ง
ล้านราคาเป็นล้านครับผม
ล้านเก้าหมื่นเลยเก้าแสน
แล้วก็หมื่น
ก็หมื่นหมดเลย ซ้ำซ้ำล้านซ้ำล้านเอ็ดเนาะ
ล้านเก้าแสน อายุนะการต่อภาษี
รวมค่าอยากค่ากินค่า ภาษีมีบ่
บัญชีสามพันเก้า
นั่น
ต่อปีบ่
ก็มี
ต่อไป
เห็นเรืออยู่บ่
นี่เลยมา
มักเรียนเนาะมักรถไถ
ลูกสาวครับ
นี่ว่า
กลางศูนย์ <laughs>
โอ้บอกเขาหน่อยยังดี
อ่ะมาแล้วครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้โอ้เกียร์สองคือเร็วแต่ว่าเกียร์ได้นี่ มันเกียร์สามบ่นี่ <laughs> เอ๊ะเกียร์สามหมดเลยนี่ มันไถได้อยู่บ่ โอ้ สามบ่ โอ้เกียร์สามครับผม โอ้ย อ๋อเกียร์สามก็ไถได้นะครับแต่ว่าโอ้ย สัตว์เสียไว้เขาหมดเลย
โอ้ยขาดเก็บไปเลย ไปเสีย
ไว้เสีย โอ้ ไว้เสีย
โอ้ยเสียรถบ่เป็นเสียรถไถเด้อแนวนี่
ลังหนึ่งลังหนึ่ง
บ่ดอกอันนั้นขวดใหญ่หนึงก็พอแล้ว
เนี่ย อ่า
อ่ะ เจ้าของเก็บมันครับสิลองมาเถอะ
เป็นยังอยู่บ่ต้มหัวมัน
เอาเกียร์สองนะอาจารย์เกียร์สองก็พอละเกียร์สามมันจอดพอด
เออแต่ว่าแห้งอยู่ รถใหม่บ่ ติดแดง มาจากติดแดง ยอดดี ไหนล่ะ ว่าจะไปลูกหน้าไฟเนี่ยที่มันสิทะเลาะ เดี๋ยวสามไถได้อยู่เกือบจำนี่ ไปมันใหญ่เนาะ ไปยี่สิบสี่เว้ย แอลหนึ่งไง อย่าสองพันกว่านั่นได้ล่ะ ไอ้พอดีอยู่ได้ล่ะ เห็นใจอยู่เห็นใจอยู่บ่ พอดีอยู่บ่จิกเป็นไหนดอก เออ
แล้วก็มันเจียกหนาอยู่จังหน่อย
เห็นไหนวะ
รถใหม่ครับผมเอ้า ลองมาแล้วครับว่าหันนะพันอยู่ครับ
เนี่ยเนี่ย
มันก็เร็วกว่าสามหกเนาะผมก็ขับแต่สามหก
เบิกไม่เบิกหรอก
บ่ บ่ค่อยได้ขับรถใหญ่เนาะ เออเออ ดันเข้าไป อ่ะเจอกันคลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจครับผม เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะเอา ว่ากันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ เออ ซับซับ <laughs> อ่า เจ้าของรถครับตัวนี้ ตื่นเช้ามาเริ่มเบิดบ่